จากอำเภอนายายอามค่ะ รายได้มี
เงินลงทุนไง
มีเงินลงทุนเพิ่มขึ้น
เออเพิ่มขึ้นไง
แล้วก็มีลงทุนต่อเนื่อง
เออ
อัตราดอกเบี้ยถือว่าถูกที่สุดแล้วอะค่ะที่เรากู้ถูกใจ
เออถูกใจอ่ะ ถูกดอกเบี้ยถูกมาก
ก็แนะนำถ้าเกิดสมมุติว่าหมู่บ้านอื่นหรือว่ากลุ่มอื่นที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่อำเภอนายายอาม
เอ่อกู้ไปแล้วมีปัญหาอะไรมั่งไหมคะ
ก็ไม่มีนะคะก็คือ
ของเราไม่มีอ่ะ
ก็คือว่ากลุ่มเราสามคนก็โอเคค่ะสามารถมีเงินหมุนเวียนแล้วก็สามารถมีเงินส่งได้
แต่เรา ลงได้เพราะพอถึงเวลาเราจะบอกล่วงหน้าว่าถึงเวลาแล้วนะ
ว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรเงี้ย
ให้เตรียมตัว อีกอีกอีกสองวันจะถึงแล้วนะหรือว่าอะไรเราเราบอกระยะไปเลย
ค่ะคุยกัน
รู้มาจากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บอกว่ากองทุนนี้จะมีเงินทุนให้กู้ยืมให้กู้ยืมมาสำหรับประกอบอาชีพค่ะแล้วก็ ก็ได้ขยายกิจการตัวเองมากขึ้นมีเงินทุนที่จะมาหมุนเวียนในธุรกิจของตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ ไม่มี เหมือนว่าต้องรอระยะเวลานิดนึงอะค่ะแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะค่ะ ไม่เคยค่ะ
นี่คือครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก อยากแนะนำค่ะถ้าคนที่เขามีอาชีพแล้วต้องการที่จะขยายกิจการเหมือนกันหรือว่าที่เขาทำอาชีพจริงๆอะค่ะก็ก็อยากแนะนำให้ อยากให้กองทุนช่วยเหลือเอ่อสมาชิกแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ จะได้จะได้มีเงินทุนในการขยายกิจการเรื่อยไป
ก็อันนี้ก็มาจากกลุ่ม จากกลุ่มอาชีพหรือว่าจากพัฒนาชุมชน ที่เคยเข้าอบรมบทบาทสตรี มาตั้งแต่ ก็หลายปีมาแล้วแต่จำพศไม่ได้
อ่า
<laughs> เพราะป้าเป็นสตรีอยู่
อ๋อ
รุ่นแรกๆก็เขาก็มีโครงการให้กู้ เอามาเป็นทุนการที่ว่าจะมาทำกันเราทำแปรรูปเราก็เอามาเป็นทุนการแปรรูป แล้วต่อมาก็ เดี๋ยวมารุ่นลูกให้รุ่นลูกเขาทำกัน รุ่นแรกทีเดียวเขาให้กู้แต่ป้าไม่กู้
อ๋อ
เออแต่ตอนนั้นก็ยังพอว่ามีทุนอยู่บ้าง แล้วเราก็เลยไม่กู้ มันก็มีการขยายจากสินค้าที่เรา ส่งส่งออกหรือว่าขยายให้กิจการมันโตขึ้น
อา
เพราะว่าเราต้องมี การทอดการอะไรพวกนี้ต้องเก็บไว้ในสต็อก
อา
เพื่อให้ลูกค้าเรามีรองรับขายตลอดตรงนั้นเงินก่อนนั้น สามารถเอามาผลิตของให้ยืดอายุได้และสามารถ มีผลิต ต้นมีต้นทุนแล้วก็เราผลิตอยู่ได้ทั้งปีมีขายตลอด แล้วมีออเดอร์เข้ามาเราก็ได้มีส่งออกขายทั่วทุกจังหวัด และทำให้เพิ่มรายได้ขึ้น
อืม
มีกำไรจากกำไรตรงนั้นเราก็สามารถเอามาเลี้ยงครอบครัวได้และ และอาชีพจากสมาชิกที่คนว่างงานก็มาทำงานกับเราได้
อืม
เราเป็นเป็นสตรีอยู่แล้วเราก็ต้องใช้ตรงนี้
อืม
<laughs> คือแบบเขามีโครงการมาสนับสนุนเราอะหลายปีแล้วแต่เราไม่ไม่ได้เอาตรงนั้นแต่เมื่อเมื่อเวลานี้เรามีโครงการว่ามี
อา
จากที่ว่าเรามีผลิตสินค้าไว้เยอะอยู่ในสต็อกเราเราสามารถขายได้ตลอดปีตรงนี้
อา
นี่แหละเป็นแหล่งแหล่งเงินทุนของเรา
ดอกเบี้ยต่ำ
ที่จะมาเพิ่ม รายได้แล้วก็เลี้ยงชีพได้ เราก็แนะนำคนอื่นจากที่ว่าเราต้องแนะนำคนที่เขาทำจริง ถ้าคนไหนที่ทำจริงอ่ะเขาสนใจตรงนี้ เราก็สนับสนุนเขาว่าแนะนำให้เขาว่า ตรงเนี้ยเขามีเงินช่วยเหลือเราแต่เราต้องทำให้ถูกต้องการส่งการอะไรให้มันสม่ำเสมออย่าให้ กลุ่มเสียหาย เพราะเงินถ้าเรารักษาเงินตรงนี้ได้กลุ่มเราก็สามารถ ก่อเนื่องกูกูต่อเนื่องได้อีก เราจะได้มีเงินทุนโตขึ้นโตขึ้น
อา
เพราะเรามีรายได้ หาอะไรมากมายแต่มันก็มีช่วงระยะว่าเขาเขาเปลี่ยนเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยมันก็คือ แต่เขาก็ทำรัดกุมของเขาอันนั้นเราก็โทษเขาไม่ได้
พัฒนาชุมชนของอำเภอนายอามใช่ไหมคะเขามาเสนอไงบอกว่า เออ นี่ว่าใครจะมีการลงทุนอะไรนะ ทางอำเภอเขาปล่อยให้นะให้กู้ เออ
ถ้าว่าเราคน
ทางเนี้ยเนาะมันคือว่าเป็นเป็นของนี่ไง
กลุ่มเดียวเขาก็ไม่มีนะ
ของสตรีแล้วก็นี่นี่ไง บทบาทสตรีใช่ไหมเออแล้วว่าเออเขาให้กู้มาเนาะแล้วก็เออตกลงกันเนาะสามคนก็รวมกันว่า เพราะว่าอันนั้นอะคือว่าหนึ่งกองทุนเขามีเยอะก็จริง แต่เขาไม่มาเสนอแบบนี้ เพราะไม่มาเสนอแบบว่า ไอเราฟังว่าเออนะ ในบทบาทสตรีนะอีกอย่างที่ว่าเขาเขาให้กู้จริง แต่เขาไม่ได้บอกว่าให้กู้ไปทำอะไรใช่ไหม อ่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าเออคุณนะก็กู้ได้นะเออทำแบบว่าเสริมอาชีพอะไรอย่างงี้ใช่โอเค ได้จ้ะ
อ๋อ
รอบแรกเลยแต่ใช้ตรงใช้เป๊ะตลอด
ก็
ไม่มีขาด
อืมอืม
ก็เลยติดใจใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะอันนั้นคือเราไม่พูดเหมือนว่าเกินไปหน่อยแต่เราทบไงทบไง
ค่ะ อืม
อ่า
อืม
ใช่เหมือนว่าเออเลยมาเงี้ย
ลืมลืม <laughs>
เพราะว่าลืมใช่ไหมลืมนึกว่าปี
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้คือขอคืนได้
ใช่
นึกก็เป็นปีไง
นึกว่าเป็นปีเรื่องนี้ก็เลยคือส่งไปเลยไงส่งไปก็ไม่คิดเนาะว่าเออดอกมันจะเหมือนว่าเราเราก็ไม่ได้กลัวเขาโกงเขาก็ไม่ได้กลัวเราโกงไงก็ถึงว่าส่งทุกวันนี้เกินไง ได้เยอะนะคุณว่าในครอบครัวเนี่ย
ได้เยอะ
สมมติมีสามทำงานได้สักหนึ่ง ก็มีปากเลี้ยงท้องอีกสองเหมือนเราทำเนี้ยอ่าพอเขามาสั่งพับ พอขายจำหน่ายไปพับเอาแล้วนะเราได้แล้วนะคือว่าเออเหมือนว่าครึ่งต่อครึ่งห้าพันได้แต่สองหมื่นห้าเอ้ยไม่ใช่ห้าพันได้สองพันห้าขอโทษนะคะอ่าใช่ไหมคือว่าครึ่งต่อครึ่งไงใช่
อืมมันก็ช่วยเราได้เรื่องของต้นทุนเนาะ
ใช่
ไหม
มัน
ก็คือว่าเขาก็มาถามเหมือนกันนะแต่ก็คือก็บอกว่าต้องไปถามที่พัฒนาอำเภอ
อืม
ในอามพัฒกรเนาะใช่ก็พูดแบบนี้เออคือว่ามันยากไหมอีกคำว่ายากคือว่าเราเคยกู้มาแล้วไง อ่าแต่อันเนี้ย จะว่ายากก็ไม่ยากนะแต่ก็ยากอ่ะ
มันเป็นแหล่งเงินทุนที่ว่าสามารถที่จะเข้าถึงผู้หญิงได้ทุกคน ไม่ว่าผู้หญิงที่จะทำกิจการหรือทำงานตัวไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปหาแหล่งเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ เพราะว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยเนี่ยมันถูกกว่าธนาคารอีกนะ ถ้าเราจะเอาไปลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เติบโตขึ้นในเนื่องจากว่าพอเรามีแหล่งแหล่งเงินทุนแล้วใช่ไหมคะอย่างปุ๋ยที่เราสั่งเข้ามาอย่างเงี้ยบางทีสั่งสั่งเข้ามาเป็นแบบเอ่อสองพ่วงสองพ่วงก็คือประมาณหก หกสิบ หกสิบตันหรือบางทีเป็นร้อยตันอย่างเงี้ยอ่าเราก็สามารถที่ที่จะเอาเงินตัวเนี้ยอ่าหมายถึงว่าไปขยายฐานลูกค้าของเราได้อีกอะค่ะคือฐานลูกค้าเราก็จะจะขยายกว้างกว้างขึ้นออกไปอีกประมาณนี้ ก็ไม่มีนะคะเพราะว่าแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ที่ว่าแต่ละกลุ่มจะบริหารจัดการใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยมันมันไม่มันไม่มีปัญหาเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ว่าเราซื้อซื้อซื้อขายจริงทำจริงอ่าใช่เราก็เอาเงินตรงเนี้ยมาซื้อสินค้าไว้สต็อกพอสต็อกสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมียอดออร์เดอร์สั่งเราก็จะส่งส่งส่งก็คือมันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินไม่ได้เพราะเราจะเก็บเงินสดทุกครั้ง เป็นการกู้ครั้งแรกเลย คือหลังจากที่ทำงานอยู่วงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาแบบเป็นระยะเวลาแบบหลายปีมากนะ อ่า แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยดอกเบี้ยแล้วตอนตอนแรกๆอ่ะมันจากร้อยละสามแต่พอมาตอนเนี้ยมันศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ซึ่งมันถูกมากและถูกกว่าธนาคารอีกอ่ะแล้วมันเป็นแหล่งเงินทุนที่ว่าอ่ามันสามารถที่จะใช้หมุนหมุนหมุนเวียนในกองทุนได้ดีเราก็เลยคิดว่าเออมากู้เงินตรงนี้จะดีกว่าที่เราจะไปกู้กับธนาธนาคาร แหล่งเงินกู้กองทุนกองทุนเงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยมันเป็นแหล่งเงินกู้ที่ว่าดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำแล้วก็สตรีตั้งแต่สิบห้าอายุสิบห้าขึ้นไปสามารถจะมากู้ได้แต่ทีนี้ถ้าอยากจะฝากจริงๆก็เอาแบบตรงๆที่เรารับฟังจากชาวบ้านมาเลยก็คือว่าในเรื่องของขั้นขั้นเอ่อขั้นตอนเอกสารเนี่ยแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นแต่แต่ละจังหวัดด้วยใช่ไหมคะอ่าแต่ทีเนี้ยขั้นตอนในเรื่องของเอกสารที่ว่ามันจะต้องใช้แบบสำสำเนาโฉนดต้องไปขอการรับรองจากเอ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านอันเนี้ยบางทีอ่ะมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคที่ทำให้คนผู้กู้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบต้องแบบทำงานยากขึ้นเพราะบางทีอย่างไปแล้วเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เข้าใจก็ไม่สามารถที่จะเซ็นแบบไม่อยากไม่ไม่อยากจะเซ็นแบบออกใบรับรองอะไรตรงนี้ให้อะไรประมาณนี้หรือในเรื่องของการที่ต้องเอาสำเนาโฉนดอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยเขาเป็นลูกแต่ว่าพ่อแม่ยังไม่โอนให้เขาก็ต้องไปขอจากพ่อแม่บางทีพ่อแม่ก็ไม่อยากไม่อยากจะให้มาตรงเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะที่ว่าเราได้ยินมาจากเอ่อผู้ที่เขากู้ไปแล้วโดยตรงนะคะ
อืม
ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมแต่ว่าที่ทุกคนที่เราได้ยินมานะคะจากจากสมาชิกที่กู้ไปทุกคนเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาได้รับความรู้จากตรงเนี้ยจากองค์กรพัฒนาชุมชนของแต่ละอำเภอใช่คือพนักงานชุมชนแต่ละอำเภอเนี่ยเขาก็จะมาให้แนะนำความรู้จากตรงนี้อย่างที่กลุ่มกลุ่มทุกคนที่เขาเขารู้มาว่ามีแหล่งเงินทุนตรงเนี้ยก็รู้มาจากเอ่อพชหน่วยงานพชค่ะ
อืมโอเคขอบคุณ